ตู้ได้เลยตู้บริจาคด้านหน้า
นิวภา
ได้จาก
นนท ภาสอ่านผิดขออภัยเด้อร้อยเอ็ดหนึ่งร้อยบาท
ตู้ได้เลย
คุณพ่อชัยยาแก้วกุมารพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาทคุณธัญบุญทองขัน
ใบเงินใบทองจารึก
ร้อยเอ็ดสิบเอ็ดประตูเมืองงามเรืองนามพระสงฆ์ใหญ่พร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาท
ครอบครัวญาติพี่น้องนะคะที่ไม่ได้มา
คุณแม่สังวาน
ร่วมงานในวันนี้
ชวนชัยสิทธิ์พร้อมครอบครัวจากกำแพงเพชรหนึ่งร้อยบาท
แล้วก็
คุณแม่ใจงามทองขันร้อยเอ็ดหนึ่งร้อยบาท
สามารถเข้ามา ต่อแขนนะคะผูกน้ำมนต์กับ
คุณอรุณีเขตประกรพร้อมครอบครัวจากกำแพงเพชรอีก
พระอาจารย์ด้านในได้เลยเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ มานำ
สองร้อยบาทคุณยุวธิดา
ใช้แขนนะคะไปฝากญาติที่ไม่ได้มา
ปรุงสุข คุณ พลาวัฒน์
ก็จะถือว่า
กุ้งพรุงจากอ่างทองพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาทแม่ทาสิงห์เสนาพร้อมครอบครัวจากสกลนครหนึ่งร้อยบาท
ได้มา
นางสาวกุลณัฐสิงห์เสนาสว่างแดนดินพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาทครอบครัวคุณธวัชชัยโนรีสมบัติคุณมนัส
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
สนั่นโนรีสมบัติพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาทครอบครัวนางสาวณัฐกฤตา
ไทยและก็ชาว ใกล้เรือน
คุณยุทธนาคุณรุจิภาสโนรีสมบัติ
จากบ้านใกล้เรือนเคียงริมฝั่ง
ร่วมทำบุญครับ อีกหนึ่งร้อยบาททุกท่านทุกคนที่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามเด้อ
เรานี้นะคะก็ สามารถเข้ามาร่วมทำบุญ ร่วม
บารมีพระธาตุพนมปกปักรักษาเทวดาคุ้มครองในตัวท่านให้มีแต่ความสุขให้มีแต่ความเจริญนึกคิดอะไร
ข้อต่อแขน
จะขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาในทุกๆประการอ้าวอนุโมทนาบุญกันต่อครอบครัวของคุณประยูรสารวันคุณไพบูลย์สารวัน
มาเด้อแม่เด้อพ่อเด้อมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างพระธาตุพนมอินเดียเข้ามา
อุ้ยประกาศกันเนาะ ประกอบก็ได้เนาะ จืดไปจืดไปจนคนสุดท้ายผู้มีหดซื้อ
จารึกชื่อบนใบธงเงินใบธงทองนะคะ
หนึ่งร้อยบาทเอาตระกูลสารวันหนึ่งร้อยบาท
เพื่อนำไปหล่อเป็นองค์พระธาตุพนมจำลองแล้วก็
เอาปากกาเมื่อไหร่อยู่เด้อพี่น้องเด้อ
นำไปประดิษฐานไว้ในองค์พนม
อันใดเขียนออกก็เขียนอันใดเขียนออกก็เขียน
ถือว่าเป็นการสร้าง
คนว่าโง่บุญโง่สั่นมาเฮ็ดอะไรก็ได้ดอกก็สั่นอ่ะอยู่ที่ใจเราเนาะ
บุญสร้างน้ำบุญใหญ่ร่วมกัน เชิญเข้ามา
ครอบครัวคุณมาใจเสียเย็น
ได้เลย
บางสุริโย นิคมคำสร้อยพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาท ครอบครัวของคุณแม่พรสวัย ธวัชชัยไพศาลคุณรัตติกรเอี่ยมพานิชพร้อมครอบครัวอีกห้าร้อยบาทคุณสุปราณีวิกรัยพัฒน์และครอบครัวนนทบุรีอีกหนึ่งร้อยบาทคุณอุบลโสดาพัฒน์เขื่อนใหญ่อำนาจเจริญหนึ่งร้อยบาท คุณ ยุรามยุราจิตชัยร้อยเอ็ดหนึ่งร้อยบาทคุณแม่มีอัธชัยร้อยเอ็ดอีกหนึ่งร้อยบาทแม่ทองหน้าสมชาจากร้อยเอ็ดพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาทคุณแม่สมรนนทราพร้อมครอบครัวจากร้อยเอ็ดอีกหนึ่งร้อยบาท คุณสกาวเขินไพรจากร้อยเอ็ดพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาทครอบครัวแม่รุนลาเขินไพรจากร้อยเอ็ดพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาทตระกูลวงชนะศรีคุณแม่กัญญาคุณแม่กมี จากกาฬสินธุ์ดินดำน้ำทุ่มพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาทคุณนวลจันทร์สังเวียนกสิกิจ กำแพงเพชรพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาทคุณแม่หนูเกิด สิงห์งัน จากนครพนมพร้อมครอบครัวเนี่ยสองก็หนึ่งร้อยบาทคุณแม่สวัสดิ์ธาม จากบ้านกลางบ้านหาดนครพนมพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาทคุณจินดามาศโกภพอุตรธานีน้ำตกจากสัตตุพานอุทยานแหล่งธรรมะอีกหนึ่งร้อยบาท คุณทองเดือนคุณทวีวัน นามโคตรพร้อมครอบครัวจากสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่พร้อมครอบครัวสองร้อยบาท คุณชยานิดนิ่งปุระ บ้านสุขเกษมเฮานี่เนาะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ดวงวิญญาณพ่อคานแม่สนิทวงจันดีพร้อมครอบครัวอีกหนึ่งร้อยบาท คุณแม่อ่อนศรีแม่รุ่งรัตน์แม่แววร่วมทำบุญพร้อมครอบครัวอีกสามร้อยบาท คุณพ่อสมพชัยมนจันทร์คุณแม่วราพร ร่วมทำบุญหนึ่งร้อยบาทคุณแม่แมวหนึ่งร้อยบาทหย่อนใส่ตู้เลยเด้อคุณแม่เด้อ ครอบครัวแม่แขกหนึ่งร้อยบาทตู้ข้างหลังก็ได้แม่เวียงพ่อไกลสอน หนึ่งร้อยบาท คุณแม่สมาคมหาวัน จากท่าอุเทนพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาทว่า ไปไปหา อ่า อันแม่บัวแม่บัวแม่หอมเด้อมาจากบ้านหน้าห้วยย่างเนาะให้ไปหาพี่น้องอยู่แถวแถว พิพิธภัณฑ์เอออ่าไปครับ เออแม่บัวแม่หอมมาจากนาห้วยยางเด้อไปหาพี่น้องกองไปอยู่พิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์อยู่ไสละบัดอยู่ทางด้านทิศตะวันตกบริเวณลานโพ ทางด้านทิศตะวันตกเด้อทางคนเข้ามาบ่รู้จักทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันตกเบิ่งโบสถ์พี่น้องโบสถ์หันหน้าไปทางทิศตะวันออกตรงข้ามกับทิศตะวันออกก็คือทิศตะวันตก ขวามือก็คือทิศเหนือซ้ายมือก็คือ ทิศใต้ แต่เราจะมีป้ายบอกทุกประตูที่เข้ามานะครับครอบครัวคุณคุณศักดิ์สามารถคุณคำพันธ์สามารถพร้อมก็รวยจากร้อยเอ็ดสองร้อยบาทคุณสุรศักดิ์พรหมมีพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาท คุณพ่อสมหมายศรีตรงหาร หนองคายอนุสาวรีย์ปราบพ่อเนาะพร้อมครอบครัวสองร้อยบาท คุณพุทธาโสรสา เฝ้าไร่หนองคายหนึ่งร้อยบาทคุณวันดีรักสิทธิ์พร้อมครอบครัวโคราชหนึ่งร้อยบาทคุณชาญชัยชัยพรคุณลำเกียรติหดคุณเรืองพร้อมครอบครัวสองร้อยบาทจากเอกศักดิ์ธรรมและครอบครัวฉับบุญทาจากกรุงเทพอีกหนึ่งร้อยบาทครอบครัวแม่รัฐขยันชมโอ้คุณมาบึงขยันชมเนาะและครอบครัวเกษตรวิสัยร้อยเอ็ดพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาท นางสาวสุกัญญาก่อพจนนางสาววิมลทาแสนสร้อยคุณสกลครูตาเพิดเสรภูมิร้อยเอ็ดพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาท คุณสุทัศน์คุณอ่อนจันทร์ สุขเลยพร้อมลูกหลานหลานเสรภูมิร้อยเอ็ดอีกหนึ่งร้อยบาทคุณแม่ใบ คำใส จากร้อยเอ็ดพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาทสิบเอกสมหวังรุจาคมคุณพิสมัยรุจาคม คุณจิรายุรุจาคม คุณรัชตะรักษาเดชและคุณปวริศรักษาเดชพร้อมครอบครัวร่วมทำบุญอีกหนึ่งร้อยบาท คุณน้อยแก้วพุทธเวินพระบาทพระอุเทนนครพนมพร้อมครอบครัวอีกหนึ่งร้อยบาทคุณสริชัยคุมเหล็กร้อยเอ็ดอีกหนึ่งร้อยบาทสาธุ บารมี